ค่ะก็มาต่อกันที่ข้อ 17 นะคะ ก็อันนี้อาจารย์เขียนไว้ให้แล้วนะคะ เพื่อลดเวลาการเขียนเนาะ เขาบอกว่า อ่างเลี้ยงปลานะคะใบหนึ่งเนี่ยกว้าง 15 เซนติเมตรยาว 20 แล้วก็สูง 12 เซนติเมตรค่ะ ใช้ กระจกประกอบด้วยที่ไม่มีฝาปิดเนี่ยจะคิดเป็นพื้นที่เท่าไหร่อ่ะที่เราก็มาวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลย ทีนี้มันก็ต้องประกอบด้วยกระจกด้านข้างทั้งหมด ก็คือโซนที่เขียวที่ครูรายงานไว้เนาะ ทีนี้เขาบอกไม่เอาฝาแต่เราเอาตัวก้นก็คือตัวข้างล่างของกล่องอันนี้ค่ะ ของอ่างเลี้ยงปลาอันนี้ เพราะฉะนั้นกระจกที่ต้องใช้เนี่ยมันก็จะประกอบด้วย2ส่วนด้วยกันก็คือพื้นที่ผิวข้างทั้ง4ด้าน บวกกับพื้นที่ฐาน ทีนี้พื้นที่ผิวข้างของอันนี้ค่ะ ก็คือเอาความยาวรอบรูปคูณกับสูง ความยาวรอบรูปมีอะไรบ้างก็มี 20 บวก 15 ก็คือเอาความยาวทั้ง4ด้านมาบวกกันบวก 20 แล้วก็บวก 15 ก็คือได้อันนี้ แล้วคูณกับความสูงของ ตัว อ่างนี้ก็คือ 12 ค่ะ จากนั้น หาพื้นที่ฐานค่ะ พื้นที่ฐานก็คือกว้างคูณยาวก็คือ 20 คูณ 15 เอา 20 บวก 15 บวก 20 บวก 15 ได้ 70 นะคะ แล้วก็คูณ 12 นั่นเองค่ะ บวกกับ 20 คูณ 15 ได้ 300 70 บวก 70 คูณ 12 ได้ 840 ค่ะ แล้วก็บวก 300 กลายเป็น 1,140 ค่ะ ทีนี้เราก็เลยได้ว่า ดังนั้นจะต้องใช้กระจกนะคะ เท่ากับ 1,140 หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ทีนี้มาต่อข้อ 9 นะคะ เขาบอกว่า ไม้ท่อนหนึ่งนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม หน้าตัดเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู แล้วก็ ความสูงของหน้าตัดเนี่ยคือ 30 เซนติเมตร และด้านคู่ขนานนะคะ ของหน้าตัดยาว 5 แล้วก็ 7 เซนติเมตร ถ้าไม้ท่อนนี้นะคะ ยาว 30 จงหาปริมาตรค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาวาดรูปก่อน วาดรูปทรงปริซึมนะคะ ซึ่งหน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเอง อันนี้ เรียบร้อย ทีนี้เขาบอกว่าสูงของหน้าตัด ความสูงของหน้าตัดก็คือ ความสูงของสี่เหลี่ยมที่เป็นคางหมู ลักษณะเด่นของคางหมูมันจะมีด้านคู่ขนานด้วยกัน1คู่เนาะ แล้วก็ตรงข้างๆมันจะเอียงออกนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ 30 ทีนี้ด้านคู่ขนานก็คือตรงนี้กับตรงนี้ก็คือ 5 กับ 7 ก็ใส่รายละเอียดไป แล้วก็ไม้ท่อนนี้ยาว 30 ก็คือความสูงของไม้ท่อนนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็เข้าสู่ปริมาตรเลยค่ะ ปริมาตรของปริซึมนะคะ เท่ากับพื้นที่ฐาน ซึ่งพื้นที่อันนี้มันคือพื้นที่ของคางหมู ก็ครูก็เลยแนบว่าเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู แล้วก็คูณสูงของท่อนไม้ค่ะ สูตรของพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ สูตรว่าเศษ1ส่วน2คูณผลบวกของด้านคู่ขนาน แล้วก็คูณสูงของสี่เหลี่ยมคางหมูนะ แล้วก็อย่าลืมคูณสูงข้างนอกอีกค่ะ จากนั้นแทนค่าเลยก็เป็นเศษ1ส่วน2คูณ5บวก7เพราะว่าด้านคู่ขนานก็คือมียาว5กับยาว7บวกกัน แล้วคูณสูงของ ด้านสี่เหลี่ยมเนาะก็คือ 30 แล้วคูณสูงของท่อนไม้ก็อีก 30 เหมือนกัน จากนั้นคิดเลขค่ะ 4 2 คูณ5บวก7ได้ 12 แล้วก็คูณ 30 แล้วก็คูณอีก 30 เอา 2 ไปตัด 12 ได้ 6 ค่ะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ไปกดเครื่องเลขคือ 6 คูณ 30 แล้วก็คูณ 30 เนาะได้คำตอบออกมาเป็น 5,400 ค่ะ ก็สรุปตอบว่าปริมาตรไม้ท่อนนี้นะคะ ยาว 5,400 ค่ะ หน่วยเป็นตาราง เพราะว่าขอโทษค่ะ อันนี้คือหน่วยปริมาตรเนาะก็อันนี้ก็จะหน่วยเป็นลูกบาศก์ แล้วก็หน่วยเซนติเมตรนั่นเอง ก็เป็นอันจบแบบฝึกหัดอันนี้นะคะ ทีนี้ก็เหลือการบ้านให้ทำข้อคู่ค่ะ ก็คือข้อ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 ค่ะ ส่งภายในวันจันทร์หน้าคือวันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 64 นะคะ ใน Classroom ค่ะ แล้วเดี๋ยวในสัปดาห์ถัดไปนะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการหาพื้นที่ผิวแล้วก็ปริมาตรของรูปทรงอื่นก็คือรูปทรง พีระมิดนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ